สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็ผม PT Channel เหมือนเดิมนะครับ ซึ่งวันนี้ครับผมไปเล่นนอกรอบมา ซึ่งได้ทำคลิปเกี่ยวกับ การจับโปเกมอนอย่างเช่น เคียวดิโอนะครับผมโปเกมอนมายานะไม่ใช่ตำนานเด้อมันเวล50อะ มันขี่ได้ด้วยนะเฮ้ยเดี๋ยวนี่ขี่ได้ด้วยนี่ แล้วผมนั้นได้ไปที่อันต้าบอลโฮมาครับผมไปแบบเข้ารูหนอนมานะฮะก็ทำให้ผมนั้นมี ของเยอะเลยฮะ ของเอ็มชงเอ็มชาร์อะไรตัวผมเนี่ยใส่ชุดเต็มยศเลยเนี่ย ดูดิ ของที่ไปฟาร์มมานี่คือการ์ดโปเกมอนที่เปิดมานะครับผม จะให้พาเล่นนอกรอบนะ นี่คือของทั้งหมดที่มีนะฮะ โอเค แล้วผมนี่ผมได้ไปจับทางด้านตัวของทิโตะคังเงะมาด้วยนี่ชาเมนเดอร์ของเรานี่ทิโตะคังเงะนี่ เสียงอะไรนะชาร์จ ใช่ปะเมื่อกี้นี้ เฮ้ยชาร์จนี่ฟาร์มไก่ฮะเราฟาร์มไก่ด้วย คือเกมนี้ที่ฟาร์มมีอยู่หลายอย่างครับผมฟาร์มไก่ฮะแค่นั้นแหละ อันนี้โรจาบูนะทุกคนนะฮะจะผ้า XY Gem 6นะฮะทุกคนนี่โรจาบู โรจาบูผมต้องเลเวล40นะถึงจะเก่งแล้วนี่หมาผมมานั่งฟาร์มมาหมาไฟฮะหมาไฟมืดนะฮะ เอามาแบบมากันในพวกตัวธาตุมืดฮะ ไอ้ธาตุผีฮะเพราะเรานั้นแบบมี ทางด้านของจูไนเปอร์ตัวบินของเรานะครับผมมันขี่บินแล้วก็บินได้ด้วยนี่โอ้โอ้ชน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  อันนี้ก็คือบ้านของเราที่แทนโปเกมอนเซ็นเตอร์นะฮะ อันนี้คือบ้านเรานะผมบ้านหลักนะฮะส่วนบ้านรองก็จะอยู่ตรงนี้นะครับผม บ้านรองอยู่ตรงนี้นะฮะไม่ทำประตูนะฮะเพราะอะไรก็ไม่รู้นะฮะผม มีกล่องแต่ก็ไม่ได้ใส่อะไรไว้ฮะแค่นั้นแหละนี่บ้านผมประมาณนี้นะฮะทุกคนนี่ ประมาณเนี้ยนะฮะนี่คือบ้านของผมนะครับผมซึ่งผมได้ทำการไปปรับทางด้านของการเกิดของโปเกมอนบอลแล้วก็ shiny ด้วยนะครับผมเพื่อ ทำให้ผมนั้นหาโปเกมอนได้ง่ายขึ้นส่วนนี้ โปเกมอนที่ผมมีก็มีประมาณนี้แหละครับส่วนใหญ่ก็จะซื้อเอานะ แต่ควิกบอลที่ผมซื้อเอาเด้อผมบอกไว้ก่อน ผมซื้อมา40ลูกอะหายไปเยอะมากเลย จับไม่ติดสักลูก <laughs> ผมก็งงอยู่ว่ามันจับไม่ติดนะเนี่ยผมมีอยู่ประมาณเนี้ย เนี่ย shiny อยู่2ตัว ใช่ป่าวะ เอ้ย shiny 3ตัวนี่ shiny 3ตัว จับจากตรงนี้นะฮะแล้วก็ตรงนี้จับที่พื้นที่ที่ผมนั้นไปฟาร์มมานะครับผม ไปฟาร์มน้องหมานะฮะนี่น้องหมา ไปฟาร์มน้องหมาไฟมานะครับผมโอเคฮะส่วน ถ้าถามว่าผมได้ไปไหนมาเดี๋ยวผมเปิดให้ดูฮะเอ้ยกดผิดแปะ ไปพอยแปะอะโอ้โหไปอย่างเยอะ เดี๋ยววันนี้ผมมาทำคอนเทนต์ตียิมกันนะครับผมวันนี้เราจะมาตียิมกันนะฮะ ยิมแรกที่เราจะมาตีคือยิมพืชครับผม เจ๊แกไม่รู้ คนในยิมพืชเลเวลเท่าไหร่วะแป๊บนึงนะเลเวล14ไปเลยที่กกคังเงะฉันเลือกนาย นะ อ้าวเชี่ยนี่มันหัวหน้ายิม เฮ้ยท่านผู้ชม ปิ้ง อุ้ยแต่แม่ครับผมสู้ผิดคนผมสู้หัวหน้ายิมฮ่า ท่านผู้ชมเห็นอักษรเห็นอะไรสีม่วงไหมอันนั้นคือ quest แล้วคนผมจะได้กำไล Dynamax แล้วทุกคนเตรียมตัว หมายถึงตัวเองเนี่ยเตรียมตัวที่ได้ Dynamax แล้วผมก็ต้องมานั่งดู quest ว่า quest มันให้ทำอะไรถ้าหา quest มันให้จับโปเกมอนโกผมกรี๊ดแตกแค่นั้นแหละ คือผมต้องไปหา biome swamp เพื่อจับโปเกมอนโกแหละโปเกมอนโกมันชอบเกิดตรงนั้นเยอะ หรือ biome taiga ก็ได้จับแต่โกโตะนี่เรียบร้อยครับผมเราผ่านยิมแล้วนะฮะ ง่ายจังวะ <laughs> ง่ายไปป่ะ นี่ทุกคนทุกคนนี่ นี่ yeah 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 thank you กด M ฮะนี่แปะ โอ้ my god ทุกคน เฮ้ยฮุมป้าเกิดฮุมป้าเกิดทุกคนฮุมป้าเกิดเอ้ยเอ้ย โอ้ยอ้าวกูเปิดทุบไปแล้วโทษทีพี่น้อง ฮุมป้าเกิดทุกคน ไล่จับผมสู้กับฮูป้ามาก่อนผมนั้นรู้ว่าฮูป้าอยู่ที่ไหน กด F3B ครับ กดเลยกดเลยกดเลยหาฮูป้าหาฮูป้าเลยทุกคนหาฮูป้าฮะ คือบางทีฮูป้ามันเกิดใต้ดินอ่ะอันนั้นก็เชี่ยฮะเขาบอก อันนั้นก็เชี่ยแล้วผมเคยเจอมาแล้ว ตูเคยโดนมาตูเลยเจ็บ เจ็บใจฮะบอกแค่นั้น ฮูป้าอยู่ไหน อยู่ไหนอ่ะฮูป้า ฮูป้าอยู่ไหนทุกคนเห็นปะ เชื่อดิทุกคนไม่เห็นหรอกกด F3 ไปเองใครเขาจะดูออกว่าก้อนสี่เหลี่ยมๆโง่ ฮูป้าอยู่ไหนวะ หาฮูป้าเกมมิ่งฮะจังหวะนี้ทุกคน ไอ้เชี่ยไม่ใช่ฮูป้ามึงอยู่ในนี้นะสัส กรีดนะ กรีดเลยนะ ไม่หรอกมันไม่น่าอยู่ที่มืดๆอย่างนี้หรอก ไม่มั้ง ไม่มั้งไม่เจอด้วยซ้ำไปไม่ใช่ไม่มั้งอะไม่เจอ หาฮูป้าไม่เจอ EP ที่2โปเกมอน Legendary เกิดครับผม แล้วเป็นไงหาไม่เจอฮะ นี่ผมปรับให้บอสเกิดง่ายขึ้นด้วยนะนี่การ์ดอนแบบเป็นร่างไพมอล <laughs> คือเอาท่าน้ำตบมันเถอะอย่างนั้นอะ <laughs> ไม่ไหว มันต้องเป็นไซดักด้วยนะบอกไว้ก่อนเดี๋ยวตัวอื่นเยอะละ โอ้โหมันกระโดดสูงยังวะ ผมขี้เกียจหาอูป้าแล้วอ่ะมันไม่เจออ่ะ คือถ้าคลิปตามหาฮูป้าคิดดูสภาพผมเลยฮะ เนี่ย Sand Desert เนี่ยผมต้อง ให้ฮูป้ามันแบบ spawn เกิดแบบที่ไกลๆที่ไม่ใช่ Sand Desert อะ เรามานั่งทำ quest นี้กันดีไหมครับผม quest ที่เป็นทางด้านของ quest ของตะลุงนะฮะ เนี่ยตะลุงคนเนี้ยเนี่ยตะลุงคนเนี้ย ถ้าผมทำ quest ของตะลุงคนนี้ได้นะครับผม แล้วที่ผมจะได้ก็คือทางด้านของ ตัว <coughs> กำไลเมกาจับโปเกมอน30ตัว สังหาโปเกมอน84ตัวโคตรเยอะเลยผมไปนั่งดูคลิปต่างคนอื่นมาเอาแค่5ฆ่าแค่ประมาณ64ตัวตัวฆ่า80ตัวอะไรวะ <laughs> ไม่คุ้มไม่เหมือนกันเลยไม่เหมือนกันอย่างที่ผมเห็นไว้เลย แป๊บนึงนะผมหาโอ้ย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  ผมหาพีซีไอ้นี่ร้านค้านี่ ผมไม่หาแล้วนะฮูป้าฮะคือผมไม่ไหวกับฮูป้าแล้วผมหาไม่เจอเอาง่ายๆ เช็คแป๊บผมเอามากี่นาที โอเคฮะทุกคนฮะเราอัดมา8นาทีนะฮะนั่งหาฮูป้าไปกี่นาทีก็ไม่รู้นะฮะเราเลิกหาดีกว่านะฮะ <laughs> ตัวขี้เกียจหาได้อี เอาท่าอะไรดีฮะเอาท่าโซล่าบีดีไหมเอาท่าท่าอะไรดีวะ โซล่าบีผมคิดว่า รอการ์ดอนเดี๋ยว level up มันถ้าหาผมนั่งจับหาการ์ดอนเอาก็ได้มั้ง แต่ได้การ์ดอนนะตอนนี้ แต่โปเกมอนสู้ไม่ไหวนะ โปเกมอนเวลไม่ไหวนะบอกไว้ก่อนนะจากแรกอย่าได้ โอ้ชาเมเดอร์ฆ่ามัน ไม่กลัวหรอก ไอ้เหี้ย โอเคฮะผม ขอพิมพ์ หนึ่ง เราฆ่าไปหนึ่งตัวแล้วนะครับผม เราเอา quest ฆ่าก่อนนะครับผม โอ้ยเชี่ยเยอะเกิน เฮ้ยเปลี่ยนผิดตัวคิวบอลไม่นะคิวบอลเอาหลอด <laughs> วันนี้เรามีคอนเทนต์ก็คือตีมนะฮะซึ่งก็ตีไปแล้วด้วย เขาตีได้แล้วเดี๋ยวพวกลูกสมุนได้ยินเดี๋ยวค่อยว่ากันทีหลังกันนะผม เรามาทำ quest กันดีกว่านะครับผม quest legendary นะเนี่ย quest เนี้ยไอ้ quest ม่วงฮะถ้าหากใครอยากได้เคียว Dynamax ก็ทำ quest พวกนี้ได้นะครับผม ตอนที่เราสู้กับพวก raid boss นะฮะแล้วก็ควรจะไปทำกันไว้ด้วยนะฮะ ผมคิดว่าทุกคนต้องทำกันอะ ผมฆ่าไป2ตัวแล้วใช่ไหม ผมเป็นคนที่ลืมง่ายผมต้องพิมพ์ใส่ไว้ก่อน บางทีผมแบบเป็นพวกที่แบบทำอะไรเพลินๆแล้วผมลืมไงว่าผมเชื่อไปกี่ตัวแล้ว เฮ้ย จิโกะคังเงะแปลงร่างแล้วเย้บอย นี่ฮะทุกคน เอามาดูจิโกะคังเงะวิวัฒนาการร่างเมกานะฮะ ล้อเล่นล้อเล่นพูดผิด แค่เป็นลิซาโดะเฉยๆวิวัฒนาการร่างเมกา อ่ะ ซูมให้ดูเลย อ่ะ ไหน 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 ไม่มี ไม่มีเลย ไม่ ลิซาโดะ ใช่ ชาเมเลียน ชาเมลอน ชาดง ชาลิซาส โอเค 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 ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ผมฆ่าไปกี่ตัววะ 3ตัวป่ะ ไอตัวนี้คือตัวที่4ของผม โอ้ โอ้ เจ็บ เจ็บโว้ย เจ็บ เดี๋ยวผมไปที่ไปโซนน้ำแข็งดีกว่าเนาะ ไปฟาร์มที่นั่นดีกว่านะฮะ คือตรงนี้แม่งมีหินพืชนะ หินดินเยอะเหลือเกิน คือตูไม่ไหวฮะ ตูจะแตก ผมฆ่าไปทั้งหมดประมาณ 4 ตัวแล้วนะครับ Q4 นี่ อ๋อ มันขึ้นนี่ท่านผู้ชมนี่ ดูดิ ผมฆ่าไป4ตัวมันขึ้นฮะ ผมรู้ว่าผมต้องมานั่งนับเองเว้ย โอเค โอเค อย่างนี้ก็สวยฮะ เดี๋ยวความจริงนะ คือผมอ่ะ วันนี้จะมาตียิมใช่ไหม เราเปลี่ยนคอนเทนต์ได้ปะ <laughs> ผมเปลี่ยนคอนเทนต์แล้วกันนะ เราจะมานั่งหาทางด้านของไปที่ Desert Land นี่ Desert Land นี่ที่ใหม่นี่ ที่เดิมเลยฮะ มันเป็นที่ เอาง่ายคืออูป้าเกิดตรงนี้ได้ฮะ ผมบอกแค่นั้นแหละ อูป้ามันเกิดได้นะ ที่เนี้ย แต่คุณนั้นก็จะรู้สึกงงงวยกับตรงที่ทำไมมันมีต้น jungle อยู่ตรงนี้วะ <laughs> ผมก็งงเหมือนกัน โอ้ ใช่ ใช่ ชาชาดูจะแจกแล้ว ไปเลยลูจะปูฆ่ามันลูก โดนกัดมาลูจะปูไม่เป็นไร ไปเลย รู้ท่าอะไรดีวะ ท่านี้แล้วกันลูจะปูผมมันนูบชิปมากนะ ผมบอกไปก่อน อุ้ย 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 ล่วง อุ้ยอะไรล่ะ ล่วงดิ เอาดิ กังเน็กสตาร์ ไอ้โปเกมอนดับเบิล ตีสองที ล่วงฮะ หาเรื่องไงเวน แตกเลย บะ ผมขอทำการขอเก็บลาวา แล้วก็ขอกลับบ้านไปฮิวเลือดก่อนแล้วกันนะ ไปนอนด้วยล่ะ ขอบคุณฮะ <laughs> ตัวโปเกมอนตบ ตัวโปเกมอนตบตายอ่ะ ท่านผู้ชมฮะจำไอ้คลิปนี้ได้ป่ะไอ้คลิปไอ้ตอนที่ผมนั้นอัดเคดิโอไอ้ตัวที่มันขึ้นมาอยู่ชื่อด้านล่างเว้ยผมยังหามันไม่เจอเลยฮะไม่รู้มันอยู่ตรงไหนของส่วนไหนของโลกเว้ย อยู่ไหนของมันวะ คือผมไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนไงผมก็เลยแบบไม่ได้ไปหาหรือจับมันอะ คือผมไม่รู้อะถ้าหามันอยู่ในน้ำผมก็ไม่มีโปเกมอนว่ายน้ำแค่นั้นแหละเคดิโอว่ายน้ำไม่ได้นะครับผมแบบ ทำให้แบบคนขี่แบบมีน้ำแบบหายใจในน้ำได้ไม่มีฮะ คิวอ้าวกระเป๋าเต็มเอาเวทครับ โอเค โอเคผมขอทำการเผาเอพิกอนนะฮะเอพิกอนเอพิกอน เอาเตาเผาวางไว้ตรงนี้ฮะ3เตาเผาเสยปึ๊บปึ๊บ ท่านผู้ชมจะเห็นผมเล่นแบบนี้แบบไปนู่นไปนี่เยอะนะฮะเพราะว่าผมนั้น จะอยากทำไอ้นี่ละ เผาโปเกบอลทำทางด้านของพวกโปเกบอลอย่างเช่นควิกบอล แล้วนะครับเพราะว่าผมนั้นอยากทำแล้ว คือผมเตรียมเอพิคอนได้เยอะมากเลยทุกคน เดี๋ยวผมพามาตรงนี้ดู นี่ขี่ม้า เฮ้ยโปเกมอนตัวนี้ฉันอยากจับซะด้วยสิ ขอตีหน่อยแล้วกัน ท่านเลือกไปเลยควิกบอล นี่ฮะฟาผม นี่เคลียร์ยังไงเคลียร์อย่างเงี้ยท่านผู้ชมเนี่ยเกลี้ยงกันเนี่ยโล่งโจ้งกันเนี่ย เฮ้ยปาไม่ยอมให้ผมจับว่ะ ทำไงเคลียร์ทิ้งครับผม ใช่ตัวไหนที่ไม่ให้เราจับนะฮะเราจะเชื่อทิ้งนะครับผมทุกตัวเลยนะฮะ โอเคเราฆ่าไปทั้งหมดประมาณกี่ตัวแล้วไม่รู้มันต้องฆ่าอีกประมาณ78ตัวฮะท่านผู้ชม พยายามต่อไปฮะถ้าหายใจยังสู้ต่อ วันนี้เรามานั่งคุยกันเล่นๆดีกว่าถึงแม้ผมนั้นอาจจะไม่ได้ live stream ก็เถอะนะแต่เราก็ จะมาเดินเล่นหาจับโปเกมอนหรือหาตบโปเกมอนไปเรื่อยนะครับผมนั่งฟาร์ม เฟลริซาโดไปเรื่อยๆเวล40เลยเหรอ เฮ้ยตึงกันไปแล้วไอ้ตัวนี้มันตึงกันไปแล้ว นี่ เฮ้ยมันตึงมากเลยท่านผู้ชมนะคือแบบมันเวล40เลยอะ คือผมใส่มอนนี่มาด้วยนะ ดูดิ เนี่ยผมใส่มอนนี่มาด้วยเคลียร์ต้นไม้อะ ตอนแรกผมใช้เผาไว้ผมขี้เกียจมานั่งหามอดใส่ฮะ คือตอนนั้นตูไม่มีเน็ตด้วยแหละตูก็เลยแบบ <laughs> ไม่ใช่ไม่มีเน็ตเน็ตมันล่มอะเน็ตมันล่ม เฮ้ยพี่คนพิคาจูเฮ้ยตูเล่นมา100 วันพันปีตูเพิ่งเคยเห็นพิคาจูเนี่ย ปีก จับแม่งเลยฮะทุกคนมาฮะปิกาจู เฮ้ยทุกคนเรามีคอนเทนต์นั่งจับปิกาจูแล้วเรารู้แล้วปิกาจูมันเกิดที่นี่เว้ยเดี๋ยวผมจะนั่ง แบบเคลียร์ต้นไม้ที่นี่ให้หมดแล้วเพื่อจะตามหาปิกาจูนะทุกคนนะฮะ ทุกคนคิดว่ามันเป็นคอนเทนต์ที่แปลกไหมแปลกเชื่อผมดิมันแปลกเนี่ยคือแบบนั่งทำลายต้นไม้ทั้งหมดที่นี่ฮะ เพื่อตามหาปิกาจูตัวเดียว <laughs> แล้วก็คุณนั่งตามหาซิลาบี้อ่ะ หรือก็ไม่แน่ก็มิวอ่ะประมาณนั้นอ่ะ คือนั่งขุดต้นไม้ทุกต้นเพื่อตามหามิวฮะแต่สุดท้ายก็ไม่เจอ อันนั้นก็เศร้า แต่ไปเจอตัวอื่นแทนก็อย่างเช่นพวกคาบูฮะคาบูแม่งอยู่ใน jungle ฮะ ไอตัวเมื่อกี้นี่ผมจะจับนี่หว่า คือคิดว่าจะจับนะแต่ก็ไม่ได้จับ กลายเป็นคลิปตัดต้นไม้ได้ไหมเนี่ย ทุกคนดู โอ้เสียงผมใส่หูฟังแต่ทุกคนคงจะไม่ได้ยินหรอก แต่ถ้าหากได้ยินเสียงรบกวนอะไรก็ขออภัยโทษทุกคนกันด้วยเด้อ คิดว่าวันนี้ผมอัดประมาณแค่ประมาณ20กว่านาทีพอนะครับ เพราะว่าผมนั้นจะพออุ้ยจะ20กว่านาทีแล้วเอ้ยจะ20แล้วอะ เอาประมาณ25นาทีนะครับผมเพราะผมนั้นจะแบบเขาเรียกว่าไงนะ ไปนั่งทำ quest โอ้ยเผลอปิดอีกแล้ว ปุ่ม N กับ M นี่คือแบบติดพันติดชีวิตผมมากเลยเนี่ยผมจะนั่งทำ quest นี่จับโปเกมอนแล้วก็จัดการสังหารโปเกมอน75ตัวนะครับผม คือทำเสร็จปุ๊บเดี๋ยวผมจะกลับมาอัดใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ ทำตอนที่แบบผมส่ง quest เสร็จแล้วแหละ อันนี้ผมก็แบบมาเดินเล่นโอเคเรา พูดว่าเราจะไปไหนนะพื้นที่ snow ป่ะ <laughs> โทษทีทุกคนตูลืม <laughs> เล่นเพลินไปหน่อยเดินเล่นเพลินไปหน่อยโทษทีดีใจที่จับปิกาจูได้ อ๋อจริงด้วยสิผมได้นี่มันด้วยจาก raid boss ฮะนี่ อันนี้คือไว้ทำเกี่ยวกับพวกโปเกมอนlegendary โปเกมอนนะฮะตัวหนึ่ง ผมก็ไม่จำไม่ได้ชื่ออะไรนะ ผมจะขอหยิบตัวหนึ่งมาฟาร์มก่อนนะฮะตัวหนึ่งคือที่ผมจะมาฟาร์มนั่นคือตัวทางด้านของตัวนี้ครับผม ก็ไม่ได้ฟาร์มอะไรเลยไม่ เจ็ดริวอะเจ็ดริวปล่อยมันปล่อยมัน ถ้าทุกคนสงสัยว่านี่คืออะไรผมตีพวกโปเกมอนน้ำแข็งแบบจนได้พวก ก้อนน้ำแข็งมาจนสร้างพวกนี้ได้คิดดูแล้วกัน เฮ้ย shiny อีกแล้ว Shining Girl <laughs> อิชิกุชิโว ไม่ใช่ไม่ใช่ดูยังไม่จบ แบบโจโจ้ไง Shining Girl เนี่ยได้บอลน้ำแข็งมานะครับผมเฮ้ย Shining Girl level 36 Jesus อะไรวะเนี่ย แล้วตัวใหญ่กว่าตัวที่ผมจับด้วยนะ ตัวที่ผมจับตอนแรกอีกนะ มันใหญ่มากเลยอะ นี่ เดี๋ยวเปรียบเทียบมาให้ดู เดี๋ยวเปรียบเทียบให้ดูนี่ เดี๋ยวเปรียบเทียบให้ดู32กับ36อ่ะดู32ผมจับด้วยโปเกมอนธรรมดา ถ้าดู36เดี๋ยวดู36ทุกคน ดูโอ้โห ตัว ตุ๊กตาหมีกับตุ๊กตาธรรมดา ดูดิ ทุกคนดูดิ คือแบบ อะไรวะเนี่ย เอาล่ะฮะ เราจะมาเช็ค stat กันนะครับผม stat โอ้เย่ว่ะ อันนี้ปานกลาง คือ32น่าเล่นครับผม ส่วน36ก็ เอ้ย 23น่าเล่นนะฮะ ส่วน36ก็แบบ อย่าไปเล่นมันเลยฮะ คือ stat กากนะ ถึงแม้เราต้องหา เราต้องหาเบอร์รี่เปลี่ยนนิสัยมานะ ผมก็ไม่รู้เบอร์รี่เปลี่ยนนิสัยมันคืออะไรนะฮะทุกคน จะพูดเร็วอีกแล้ว <laughs> ดูหายใจไม่ทันโทษ แต่ผมก็พยายามไม่พูดเร็วนะ แต่สุดท้ายก็ติด มันติดเป็นนิสัยแล้วไอ้คำพูดเร็วผมอะ คือพูดเร็วจัดจนแบบหายใจไม่ทันอะ คือมันติดเป็นนิสัยแล้ว มันแก้ยากว่ะ บางทีก็พูดแบบไม่เว้นวรรคไง คือเว้นนะ แต่มันเว้นติดเดียวแล้วก็พูดยาวเลย ไป อุ้ย ตาย ตายแล้ว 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 ทำไง ทำยังไง ทำยังไงดี หนีดิรออะไรล่ะ หนีไม่ได้ด้วย มา เอา หนีได้ หนีได้ ลิซาโด ตูส่งลิซาโดไปตายชัดๆเลย โอ้ย ต้องเก็บน้ำแข็ง จะเอาไปก่อร่างสร้างฐาน นี่ อุ้ย แม่นด้วย แม่นซะด้วยตูที่มันแบบ มือยิงระดับหนึ่งของโลก นี่ สวยเนี่ย บางตัวก็แบบ ผมขอบอกนะครับผม บางตัวในเกมนี้ฮะ ไม่สามารถเรียนท่าประเภทไฟบางท่าได้ บางท่านะ แต่ทุกตัวเลยแหละ มันบางทีมันก็เรียนไม่ได้ฮะ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน แอะแอะ ตีไปฮะ จากนั่งฟาร์มชาเมนเดอร์กลายเป็นนั่งฟาร์มพี่หมาตัวเดียวฮะ พี่หมาตัวเวล30ไง ผมอ่านมากี่นาทีแล้ว โอ้ อ่านมาอีกนิดเดียวเดี๋ยวก็ได้ปิดคลิปแล้วครับผม เพราะฉะนั้นแล้วเรานั้นจะกลับบ้านไปเพื่อไป นายที่อยู่ตรงนั้นน่ะ มาสู้กันหน่อยดิ อุ้ย ความจริงมันตัวต้องใหญ่นะ ไอตัวมักอ่ะ นี่ไง เอาดี นี่ไง ล่วง นี่ ทีพลาสมาครับผม ทีพลาสมาจากโปเกมอนแบ็กแอนด์ไวท์นะ ถ้าผมจำชื่อไม่ผิดนะ จำภาพไม่ผิดด้วย <laughs> ทุกคนจะได้เป็นแบบเสียงเห่าเสียงขู่เสียงกรีดร้อง จงชินฮะจงชิน ผมตีพวกหมีพวกนี้จนได้แบบฟาร์มปลาไปด้วยฮะคือผมไม่ต้องมานั่งตีพวกเมจิคงเมจิค้าแบบผมบอกแค่นั้นแหละ ต้องฟาร์มต้องตีหมีเท่านั้นนะอย่าตีพวกนี้นะมันได้แค่น้ำแข็งกับ snowball อะ snowball ไม่ได้เอามาทำอะไรโปเกมอนได้อย่างเดียวนะฮะปลาใส่คุณก็ได้ด้วย นี่ไงแม่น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 นี่นี่ โคตรชั่วเลย นี่ไงนี่นี่นี่ท้าสู้ท้าสู้นี่ท้าสู้ นี่เราท้าสู้โปเกมอนโดยการที่แบบปา snowball ใส่ฮะ อุ้ย ปาเป้า ปาเป้าอย่างนี้ไปเลย นี่ฮะเราได้ปลามาอีก2ตัว เนี่ยผมก็สู้พวกนี้ไปเรื่อยๆฮะแล้วก็ฟาร์มไปเรื่อยๆแบบนี้นะนี่ไงเรียบร้อย โอเคทุกคนคงจะคิดว่าไอ้ที่ผมบอกเนี่ยที่จะกลับบ้านเนี่ยไปทำอะไรตอนนั้นจะทำการนอนฮะ นอนนอนไม่ได้ โอเคเราไม่นอนละ <laughs> นอนไม่ได้ตูไม่นอนก็ได้วะ แม่งเอ้ย ผมฆ่าไปจาก84ตัว ตอน85หรือ84ตัวเนี่ยเหลือกันอยู่แค่ไม่กี่ตัวเอง นี่คือยิมหนึ่งที่ผมตีไป ไม่ได้ท่า ท่าหน้าท่าอะไร Energy Ball ไม่รู้ใส่จูนิเปอร์ได้ป่ะนี่ผมได้นี่มาด้วยเอาไว้อัญเชิญแบบเผาเกียร์นะครับผมนี่ฮะ แต่ผมต้องหาวิหารมันก่อนไงปัญหาคือต้องหาวิหารมัน ซึ่งยากกว่าการที่ผมนั้นไป เจอเผาเกียร์อีกนะฮะ คือมันยากกว่าจับอะเอาง่ายๆนี่ยัดนี่เลยนี่ ใช่ โอเคมันหมดแล้วยังอะของที่ผมสามารถทำให้ริสโตเก่งขึ้นได้ ซีมูฟซีมูฟผมไม่รู้ใช้ยังไง คือใส่ไปแล้วใช้ไม่ได้ฮะซีมูฟเนี่ยงงเหมือนกัน ไม่รู้ประเภทต่อสู้หรือเปล่าแต่ผมใส่เคียวดิโอไปแล้วมันก็ใช้ไม่ได้งงอยู่ แล้วผมเอาอันนี้มาใส่ในนี้เลยเนี่ย โอเคฮะเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมซึ่งวันนี้ฮะเรานั้นได้ทำการยัดลูกอมใส่ให้ลิซโตะของเรานะผมจนกลายร่างเป็น เอ้ย ทำให้เวล25ไม่ใช่ ให้มันกลายร่างเป็นแล้วครับผม